อุทาหรณ์สอนใจเงินไม่เข้าใครออกใครเนาะผัวตายแล้วได้เงินก้อนหอบกลับเมืองไทยเนาะเกือบยี่สิบล้าน อยู่ได้สามเดือนเงินหมด หมดเพราะพี่เพราะน้องนะพ่อแม่นะคะสุดท้ายโทรมาหาคุณชัยว่า ช่วย หาช่วยทำเงินก้อนของเงินเดือนแม่ม่ายให้หน่อย เออเนาะรับทีเดียวได้ไหมอันนี้ขออนุญาตนะคะเอามาเป็นวิทยาทานเนาะกับการคำว่าเงินเงินทองทองพี่น้องขาไม่เข้าใครออกใครแม้ว่ามากแค่ไหนแต่ถ้ามีทางออกเนี่ย เอ่อบอกเลยว่า ไม่มีเข้ามาใหม่ยังไงก็หมดกับหมดการมีผัวฝรั่งเขารู้รู้จักใช้จ่ายนะคะเออเซฟเราไปในตัวแต่พอไม่มีผัวเหมือนสามล้อถูกหวยได้เงินก้อนไปพี่น้องลุมถึงเออคนนั้นอยากได้รถซื้อรถลดราคาก็เกือบเป็นล้านเนาะเออถ้าเปรียบเทียบนะคะกระบะอ่าเท่าไหร่ล้านแล้วหรอเนาะเราซื้อรถเงินสดเนี่ยให้คนนั้นให้คนนี้โอ้โหเงินยี่สิบเกือบยี่สิบล้านหมดภายในสามเดือนนะคะคุณชัยบอกว่าโอ้จะมาให้เดินเรื่องเอาเงินไม่ไหม้อ่านะ เป็นก้อนน่ะมันจะต้องทำตั้งแต่ครั้งแรกถามว่าทำได้ไหมทำได้นะคะทุกคนเขาก็จะจ่ายก้อนทั้งหมดเลยเนาะ แต่คุณชัยไม่ขอทำให้อันเนี้ยเขาเป็นห่วงคุณนะอย่าไปโกรธเขาเลยเขาเป็นห่วงคุณนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมอ่าอย่างน้อยคุณก็มีเงินเดือนแม่ไม้สามหมื่นเนี่ยกินยันตายในชีวิตของคุณนะคุณอยู่ได้ ถ้าวันนี้คุณมานั่งเสียใจนะถ้าจะเอาเรื่องพี่น้องถามว่าเอาเรื่องได้ไหมเอาเรื่องได้ อ่าอย่าเรียกร้องเอาเงินคืนได้นะคะกฎหมายณขณะนี้ไม่ว่าพี่ว่าน้องแต่ความรักเขากลัวเสียหน้าเสียตาเนาะอันนี้พูดเองนะก็จะเป็นทำนองนั้นก็ไม่กล้าที่จะไปฟ้องเขานะไม่กล้าที่จะไปฟ้องพี่ฟ้องน้องอ่ะปล่อยไปถ้าปล่อยไปก็โอเคในเมื่อมีเงินอยู่สามหมื่นกว่าตัวคนเดียวอย่าลืมนะว่า คนทำงานพื้นฐานระดับปริญญาเขาก็ได้หมื่นห้านะคะเขาก็ยังอยู่ได้อันนี้ยังมีเงินที่ แม่ไม้ที่เหลืออยู่เดือนละสามหมื่นก็กินไปสิอืมเนาะเอาตรงๆแล้วการที่อยากได้เงินก้อนเพื่อเอามาอวดโอ้อีกครั้งแต่ถ้าก้อนนั้นอ่ะมันหมดไปทันทีล่ะมันได้ไม่เยอะหรอกเอาคิดเอาสมมติว่าสามหมื่นเขาจะตีเราเลยอายุประมาณเท่าไหร่เจ็ดสิบห้าเอาตีไปนะคะเออเราต้องมาแต่ก็อยากเขาก็คงอยากรู้ว่าประมาณเท่าไหร่เนาะอ่าได้เห็นบอกเรื่องนี้นี่นี่เห็นด้วยกับคุณชัยเลยนะที่เขาไม่ทำเพราะเขาห่วงคุณ เพราะเขาห่วงคุณเงินก้อนแรกก็ตั้งเกือบยี่สิบเอ่อล้านเนี่ย คุณหมดภายในสามเดือน เอาตรงๆชีวิตยายจ๋าเนี่ยสมมติว่าผัวตุยหรือว่าเกิดอะไรขึ้นยายจ๋าก็ไม่มีเงินถึงยี่สิบล้านพี่น้องไม่มีนะ และจำเป็นไหมการได้เงินของผัวไปเนี่ยแล้วจะต้องไปบอกทุกคนว่าเรามีเท่าไหร่ แล้วจำเป็นไหมเราคิดไหมชีวิตตอนอยู่กับผัวน่ะตอนเราอยู่เมืองนอกน่ะเราก็จุนเจือช่วยเหลือเขาอยู่แล้วทีณขณะนี้ไปบอกเขาเขาก็โอ้เนาะคนน่ะเขาจะเอาอ่ะ พอเขาพูดแล้วตัวเองอ่ะหน้าใหญ่อ่ะจ่ายเงินสดให้กับเขาไปอ่ะแล้วไปขอคืนเขาบอกอยากได้ฟ้องเอา แล้วพี่น้องถ้าท้าคำว่าใช้คำว่าฟ้องเอาจริงๆแล้วเขาไม่ได้ให้เกียรติเรานะฮะเออ แล้วเขาก็จะว่าเนาะนี่แหละชีวิตคนเรามีเงินแล้วต้องโง่ด้วย อ่าโง่เพราะรักไงอันนี้คือหัวใจนะคำพูดเขาเนี่ยที่กระแทกมาใส่เนี่ยณวันนี้เป็นหมาเลย ไม่มีเงินให้เขาแล้วเขาก็ไม่มาหา เออนะและชีวิตเราจะอยู่ยังไง เลิศหรูรอบตัวจากความใจดีของเราเขาพูดได้เต็มปากว่าเอ้าก็ให้เรามาแล้วอะอยากได้ก็ไปฟ้องเอาสิ พี่น้องหลายๆคนนะหลายๆครอบครัวยายจ๋าได้ยินแบบนี้มาเยอะมากเมียฝรั่งหลายๆคนนะเคสนู้นแปดสิบล้านหมดสองปีกว่าๆนะเคสเหล่านี้ก็คือเป็นเคสที่คุณชัยช่วยเหลือทำเอกสารเพื่อได้เงินมากอบกำและทุกครั้งที่ได้เงินมาคุณชัยก็จะเตือนเสมอว่าเงินนี้เป็นของตัวเองนะเป็นก้อนสุดท้ายที่ผัวแลกด้วยชีวิตของตัวเองอ่าอย่าลืมเก็บไว้เซฟและดูแลตัวเองอย่าไปห่วงมากพี่น้องนะเพราะว่าได้ผัวฝรั่งชีวิตแต่ละคนตั้งแต่ได้ผัวฝรั่งมาก็ช่วยพี่ช่วยน้องมาตลอดอยู่แล้วถึงแม้เล็กน้อยเราก็เป็นคนช่วยเงินก้อนนี้ต้องรักษาไว้นะอย่าไปหลงพี่หลงน้องนะอืมนั่นก็คือเป็นคำพูดหลังจากเคสแต่ละเคสเอ่อจบลงนะแต่สุดท้ายแล้วพังทลายมาขอให้คุณชัยช่วยเอาเงินก้อนของแม่ไม้ออกอีกครั้ง คำสุดท้ายผมบอกเลยว่าผมไม่ช่วยนะอันเนี้ยมันเป็นสิ่งดีแล้วคุณอย่าไปเสียใจแล้วอย่าไปโกรธคุณชัย เพราะว่าเขาห่วงคุณ เพราะเงินเอามาอีกก้อนนึงมันไม่ถึงหรอกยี่สิบล้านน่ะ นะมันไม่ถึงหรอกมันไม่มีไม่เท่าไหร่หรอกอันเนี้ยถ้าบวกแล้วอ่ะนะ คุณก็จะหมดเหมือนเดิมเพราะคุณบริหารเงินไม่เป็นเหมือนคนเหมือนสามล้อถูกหวย นะ บริหารเงินไม่เป็นเงินก้อนนะมากองอยู่ในมือมันหมดไปโดยที่ไม่มีวนเข้ามาอีกแต่คุณได้รับรายเดือนสามหมื่นกว่าสามหมื่นกว่ากินคนเดียวอยู่คนเดียวปล่อยพี่ปล่อยน้องได้แล้วเขาควรจะตอบแทนเราแต่ถ้าไม่ได้ตอบแทนเงินจำนวนนี้เราอยู่เมืองไทยได้สบาย อย่ากระตือรือร้นออกไปในทางที่ผิดเพื่อที่จะเอา เขาเรียกอะไรอะกอดคนอื่นไว้ด้วยเงินเขาเรียกว่าซื้อความรักเหรอซื้อความรักด้วยเงินซื้อพี่ซื้อน้องซื้อพ่อซื้อแม่ด้วยเงินจริงๆแล้วเขาถ้ามีพ่อแม่อยู่เนี่ยก็ควรมีสติเตือนแล้วว่าเออเนาะเราเห็นเราหมดอย่างนี้พ่อแม่ก็ควรจะบอกน้องนุ่งได้แล้วว่ามึงก็ช่วยพี่มึงนะอ่าเห็นไหมเนี่ยเขาช่วยมึงตลอดคำเนี้ยควรมีไหมแต่สุดท้ายแล้วคนเมืองไทยได้จนเคยตัวจนชนิดที่ว่าไม่เห็นคุณค่าผู้ให้นะนะสุดท้ายเราเคยมีเงินเราเคยเป็นคนให้อืมพอคณะไม่มีเงินในกระเป๋าโอ้โหหัวใจห่อเหี่ยว พูดกับใครก็ไม่เต็มที่เพราะว่าไม่สว่างสว่างไม่มีเงินจ่ายให้กับเขา มันเจ็บปวดในหัวใจเด้ ข่าวนี้ที่ออกมานะคะเป็นอุทาหรณ์สอนใจณบั้นปลายชีวิตถ้าเรารับเงินได้รับเงินก้อนจากสามีไม่ว่าเท่าไหร่ล้านสองล้านหรือเยอะๆก็คือบุญวาสนานั่นเป็นเงินที่ต้องไว้เซฟตัวเองเราจะให้ใครเล็กๆน้อยๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดาแต่ชนิดที่ว่าโอ้โหคนนี้ก็ออกรถคนนั้นก็อย่างนี้แล้วมีพี่น้องหลายคนก็ต้องได้เหมือนกันอ่ามีพี่น้องห้าคนอืมห้าคนรถคันคนละคันละคันละคันก็ตกเอาเอาตีแค่ล้านนะคะห้าล้านไปแล้วทีนี้นะค่าประกอบประกันนู่นนี่นั่นอีกสารพัดไหม โอ้ย เบิดคำสิเว้า อืมนะหัวใจ พี่น้องขาทางเมืองไทย ความคิดณวันนี้คุณจะรับพี่คุณไว้ไหมคุณจะดูแลเขาไหม มันเรื่องของเธอคำพูดหนึ่งก็คือครอบครัวของเขาแล้วไอ้ประเภทพี่น้องพอได้ไปแล้วอ่าไปฟ้องเอาทีอยากได้คืนไปฟ้องเอาสิ เจ็บจุกหัวใจพี่น้องเอ้ยอย่าลืมฮักเจ้าของอย่ารักคนอื่นมากกว่าตัวเองอย่าลืมเซฟในเงินที่มีนะคะเพราะวันนี้ไม่มีสามีแล้วต้องดูแลตัวเอง นะ เออก็ขอให้ปลงได้เนาะ เพราะอย่างน้อยก็ยังมีเงินสามหมื่นกว่ารายเดือนเข้าประเทศไทยให้กินให้ใช้ให้อยู่ดูแลตัวเองก็น่าจะมีบ้านเป็นของตัวเองอยู่ได้ล่ะ นะคะเนาะก็ขอส่งกำลังใจอย่าได้คิดเอาเงินก้อนมาถืออีกเลยเพราะเรา บริหารเงินไม่เป็น นะฮะ อืมข่าวนี้ก็เนาะ เอาเป็นกำลังใจให้เด้อรักษากายรักษาใจเยซูนอก เนาะอย่างน้อยก็มีเงินยาใจ หลายเด้สามหมื่นกว่าอย่าว่าดูถูกจะบอกว่าบ่พอเยซูเว้าสั่งสาร เออยี่สิบล้านไส้ภายในสามเดือนนี้ก็โอ้โห แล้วไม่ได้ใช้กับตัวเองพี่น้องเอ้ยหมดกัน